สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพามาย้อมผมพี่น้องเฮาสิพามากัดสีผมก่อนนี่พี่น้องตอนนี้สีมันก็จางจางลงแล้วพี่น้องอันนี้แต่ก่อนย้อมเป็นสีเขียว สีเขียวบอนอ่อนพี่น้องสีเขียวประกาย สีบอลประกายเขียวเขียวหม่นนี่อย่างนี้ล่ะเขาเอิ้นแต่ว่ามื้อนี้สิลองมากัดสี กัดเองพี่น้องเฮามาถามเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องแต่ก่อนนั่นให้แต่เมียเพิ่นย้อมให้มื้อนี้ สิมาย้อมเองพี่น้อง <laughs> เฮามาติดตามกันว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องว่ามันสิเป็นบักด่างบ่พี่น้อง <laughs> ไปติดตามกันได้เลยครับผม ครับผมแต่บอกก่อนนะครับผมว่าสีย้อมผมนี่พี่น้องสีย้อมผมมันสีเมียนนี่ ความสว่างคือความเข้มคือความจางบุเนี่ยพี่น้องความสว่าง9บวกหรือ9พัดพี่น้องแต่ว่าอีกอันนึงเป็น อันนี้เป็น เนี่ยความสว่างระดับ8เป็นระดับที่ไรบุพี่น้องอันนี้ก็บ่ฮู้แต่ใส่ของ9บวกย้อมเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องอันดับแรกก็ แกะซองออก มันสิเป็นผงเลยพี่น้อง เทลงไปเบิดเลย เพิ่นเฮ็ดให้มาส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นล่ะพี่น้องแล้วก็นี่มันสิเป็นน้ำ อิหยังบุก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง <laughs> เพิ่นให้มาก็ใส่ไปโลดพี่น้อง นี่ ใส่ลงไป ใส่ให้เบิดเลยครับผม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาให้เบิดก็ต้องใส่ให้เบิด เดี๋ยวมันสิ กระเด้งกระด้างพี่น้อง <laughs> กินใส่ได้เลย น้ำยากัดผมก็ต้องกินจังซี่เนาะพี่น้อง มันเป็น ผงฟอกพี่น้องผงฟอกผมผงฟอกสีผม บ่ต้องให้มันเหลือจักเม็ดพี่น้อง โอเคส่ำนี้ละ จากนั้นเรามาคนผสมกันเลยพี่น้อง ใส่แปรงสีฟันนี่แหละพี่น้อง ผสมให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับผม บ่ซั่นเดี๋ยวมันสิบ่เป็น <laughs> เดี๋ยวมันสิย้อมบ่เป็นพี่น้องนี่ หน้าตามันก็สิเป็นจังซี่แหละครับ อายเข้าตา สารเคมี ผสมมันให้เข้ากันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งตอนย้อมกันเลยตอนเอามากัดหัวกันเลยพี่น้อง ว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดครับผม มาบัดนี้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เฮ็ด เอาหัวให้เปียก หัวพอหมาดๆนะพี่น้อง ให้ผมพอหมาดๆนะครับผม เพราะอิหยังก็บ่ฮู้ เพราะว่า เห็นเมียมันบอกให้เอาหัวไปใส่น้ำ ก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นย้อมดู เริ่มกันเลย อันนี้เป็นแปรงสีฟันพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวเลย <laughs> เพราะว่าถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดพี่น้อง บ่ถนัดบ่ถนัดใส่มือแมงเลย นี่ คุยขึ้นมาโลด ทำเอง พี่น้อง ใส่ไปเลย มายองยองใส่หัวโลดเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ออกมา คือจั่งเฮาเฮ็ดนั่นล่ะ <laughs> อันนี้เป็นเบอร์ 9แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิเอาเบอร์ 8มากัดซ้ำอีกอยู่ครับผม ใช้เบอร์ 8มากัดซ้ำอีก โอเคครับผม เบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเขามาหวี ให้มันเข้าทุกซอกทุกมุมพี่น้อง ต้องใช้หวี โอเคครับผม ความรู้สึกผมว่ามันน่าสิทั่วแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งประมาณถ้าประมาณ 30 นาทีอะพี่น้อง หรือครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผมว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้อง ครับผมนี่แหละพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็สิออกมาเป็นประมาณนี้แหละครับผม อันนี้เป็นระดับ 9 บวกแล้วครับผม นี่ครับผม เป็นประมาณนี้แหละครับผม ดังบ่พี่น้อง <laughs> ในกล่อง RCC บ่คือของจริงนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเฮามาใส่ระดับที่ 8 เลยนี่พี่น้อง อันนี้เป็นระดับที่ 8 นะครับผมนี่ เดี๋ยวเฮามาผสมกันเลยครับผม ครับผม เฮาเอาผมไปใส่น้ำแล้วเด้อพี่น้อง เราเอาผมไปเฮ็ดให้ผมมันหมาดอะพี่น้องเฮ็ดให้หัวมันหมาด อีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาถ้าเบิ่งกันว่ารอบนี้สีมันสิออกมา เป็นจั่งใดพี่น้องว่ามันสิเต็ม ว่าสีมันสิเต็มบ่ ใส่ไปเลย บ่ถนัดคือเก่าหรอกพี่น้อง มือนี่ล่ะคุยเอาโลด นี่ แบบนี้แหละ <laughs> เอามือคุยเอาโลดพี่น้อง ยองยองเอาโลดมันจัง โอ้ อันนี้คือ รู้สึกว่าอันนี้สิแห้งกว่าติ เอาลงใส่มึงหนึ่งแสบเลยไหม คือยอมคือกัดติดต่อกันมันก็เล่น มันบางหัวมันบางลงบ่ <laughs> แสบแล้วเว้ย เริ่มแสบแล้ว หัวมันบางลงที่ไหนบุ ยองยองให้มันลงหอดข้างล่างพุ่นไป ยองไปเลย นี่ถูถู ใส่ข้างหลังบ้างพี่น้องข้างหลัง กล้องโฟกัสไหม นี่ครับ โอเค โอ้เฮ็ดมาตั้งแต่บ่ายโมงพุ่นน่ะพี่น้องตอนนี้ก็5 โมงแล้ว <laughs> บ่ทันได้แล้วอยู่ โอเค หวีมา หวีให้มัน ซ้ำกันพี่น้องให้น้ำยามันเข้าถึงรากถึงโคนนะพี่น้อง นี่ โอเค ยองต่อ ยองไปเลยพี่น้อง โอเคครับผมพาไปประมาณ30นาที เดี๋ยวเรามาพอกันพี่น้อง30นาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผม ว่าพอล้างออกมาแล้วมันสิเป็น ออกมา เป็นแบบใดพี่น้องว่ามันสิ เต็มหัวบ่ ว่ามันสิด่างบ่พี่น้องเดี๋ยวเราไปถาเบิ่งกันได้เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผ่านไป 30 นาทีแล้วก็ไปสาเรียบร้อยใส่น้ำยา เฮ็ดให้ผมนุ่มอิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ครีมนวดผมพี่น้องครีมนวดผม นี่พี่น้อง สีก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม โอ้ ว่าเป็นฝรั่ง <laughs> โอ้สีบักทองเลย บักงามเลยพี่น้องบักสว่างเลย เดี๋ยวอีกประมาณจัก2 มื้อ แต่ว่าคลิปนี้อาจสิได้ลงก่อนนะครับผมคลิปนี้อาจจะได้ลงก่อนเพราะว่าถ้าถ่ายต่อกันเดี๋ยวมันสิยาวพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปคอมเมนต์ว่าสิให้ย้อมสีหยังดีระหว่างสี บลอนด์อ่อนประกายเขียวอ่อน กับสีบลอนด์ประกายเขียวหม่นไปคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมนี่สีกัดก็สิได้ประมาณนี้แหละครับผมสีกัดเบอร์9บวกกับเบอร์8พี่น้องไปหาสั่งซื้อได้นะครับผมจังในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้มีกำลังใจมาหาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ้งอีกเด้อครับผมฝากน้ำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ